คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ สรานรมเรดิโอ วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการทรายจรดฟ้าซะฮาราสู่หิมาลัย สารพันเรื่องน่ารู้จากเอเชียใต้ เอเชียกลาง ตะวันออกกลาง และแอฟริกานะคะ สำหรับวันนี้มีดิฉันเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ นริสาสมานวนิชค่ะ จากกองตะวันออกกลางค่ะ และท่านผอ.นะคะ ผอ.ชาครีนรทิพย์เสวิกุลค่ะ
สวัสดีครับ ครับของรายการเรานะครับในวันนี้ก็จะคุยกันเรื่องของตะวันออกกลางนะครับเมื่อเชื่อเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับกองตะวันออกกลางของเราก็มีการดำเนิน ภารกิจนะครับไปยังสองประเทศที่ไม่ค่อยได้ไปสักเท่าไหร่นะครับนั่นก็คืออิรักกับอิหร่านนะฮะก็เดี๋ยววันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษสองคนนะครับคุณนริสานะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวอย่างไรเราพบกับแขกพิเศษของเราก่อนเลยแล้วกันนะครับขอเชิญทั้งสองท่านแนะนำตัวเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอ่าชื่อเยาวลักษณ์สุทธิมนัสนะคะ นักการทูตชำนาญการค่ะ ตอนนี้ดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าฝ่ายอ่าอ่าหลายประเทศในตะวันออกกลางก็คืออิสราเอล ปาเลสไตน์ อิหร่าน รวมถึงอิรัก แล้วก็จอร์แดนด้วยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมธาดาธรวัฒนพนม นักการทูตปฏิบัติการ อ่าเจ้าหน้าที่รับผิดชอบอิรักแล้วก็จอร์แดนนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าเจ้าหน้าที่โต๊ะครับ
ครับ ก็เนาะเราอย่างที่เกริ่นไปนะครับที่ไป ดำเนินกิจการดำเนินโครงการมานะครับก็คือไปเยือนอิรักกับอิหร่านนะฮะ อยากจะก่อนอื่นอยากจะขอเชิญนะทั้งสองท่านเนี่ยเล่าให้ฟังก่อนละกันว่าอิรักกับอิหร่านเนี่ยเป็นยังไงความสัมพันธ์กับเราเป็นยังไงนะครับ
เราจะเริ่มจากประเทศไหนดีคะ เพราะท่านผู้ฟังคงตื่นเต้นเพราะว่าเราคงนึกไม่ถึงว่า
อืม
เอ๊ะ อิรัก อิหร่าน ประเทศอะไร หรืออิรักเนี่ยประเทศซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีแต่สงครามเนี่ยปัจจุบันเป็นยังไง เราเรามาเริ่มกันที่อิรัก อิรักก่อนดีไหมคะค่ะ
ดีครับ
งั้นเดี๋ยวขอน้องธาราธรหรือน้องตินของเรานะคะ เล่าให้ฟังก่อนค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับได้เลยครับอ่าถ้าพูดถึงความสัมพันธ์ในภาพรวมระหว่างไทยกับอิรักนะครับก็เป็นความสัมพันธ์ที่ราบรื่นแต่ว่าไม่ได้ใกล้ชิดกันเท่าไหร่อ่าทั้งสองประเทศนี้นะครับสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ ทั้งสองประเทศเนี่ยก็เคยมีสถานทูตระหว่างกันด้วยแต่ว่ามีเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ อ่าซึ่งคือสงครามสหรัฐบุกโจมตีอิรักเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่ สิบหก เหตุการณ์นี้ทำให้ทางการอิรักปิดสถานทูตอิรักประจำประเทศไทย แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยประเทศ ไทยเนี่ยก็ได้อพยพเจ้าหน้าที่ ประจำสถานทูตที่นั่นเนี่ยออกมาตั้งเป็นสำนักงานชั่วคราวในกรุงอัมมานที่ประเทศจอร์แดน แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย ก็ยังถือได้ว่ามีเจ้าหน้าที่ local staff อยู่
ครับ
เพราะว่ายังไม่ถือว่ามีการปิดสถานทูตอย่างเป็นทางการทางการนะครับ
ครับ
ดังนั้นสิ่ง priority สำคัญก็คือการ ที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็อยู่ระหว่างการฟื้นฟูความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างห่างเหินให้ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ถ้าพูดถึงที่เราเพิ่งไปมาเนี่ยสภาพปัจจุบันก็ค่อนข้างที่จะ เหมือนเมืองสร้างใหม่ครับ
อืม
ก็มีเหมือนตึกราบ้านช่องที่ค่อนข้างใหม่ บ้านเมืองก็มีร้านค้าต่างๆมากมายแล้วก็ ประชาชนคนอิรักเนี่ยก็ค่อนข้างส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างเป็นมิตรนะครับเท่าที่เจอนะครับ
แล้วโดยภาพรวมเนี่ยเศรษฐกิจ พอเราไปเห็นมาแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะคะแล้วประเทศไทยเราเนี่ยจะมีโอกาสหรือมีลู่ทางยังไงบ้างกับอิรักอะ
อืม เศรษฐกิจอ่าพูดถึงตัวเลขสำคัญก่อนแล้วกันนะครับคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยปริมาณการค้าระหว่างไทยกับอิรักเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดย ฝ่ายไทยเนี่ยส่งออกประมาณหนึ่งพันสิบเจ็ด
เยอะนะ
ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็แต่ว่านำเข้าเพียง หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐจากอิรัก ถ้าเรามาดูที่สินค้าที่ประเทศไทยส่งออกไปยังอิรัก เป็นอันดับหนึ่งซึ่งก็คือข้าวนะครับ ถ้าคิดเป็นตันก็ ประมาณหนึ่งล้านหกแสนกว่าตันแต่ว่าสินค้าที่เรานำเข้าจากอิรักก็คือ
อืม
น้ำมันดิบ สี่สิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ครับครับ
คือจริงๆแล้วก็ถือว่าไทยได้ดุลการค้าถูกไหมคะ
อาจจะ
เพราะว่าเราส่งออกให้เขามากกว่านำเข้าจากเขา ก็คือณตอนนี้ก็ถือว่าไทยก็ก็มีโอกาสที่ดี คือได้เปรียบอิรักอะว่าง่ายๆ ทีนี้นอกจากด้านเศรษฐกิจแล้วอะค่ะ ด้านสังคมและวัฒนธรรมอื่นๆล่ะคะ
ครับแต่ขอเสริมพี่แบทนิดนึงนะครับที่ว่าถึงลู่ทางเนี่ยเพราะว่าเท่าที่พวกเราไปดูสภาพโดยสภาพที่มัน
อ่า
อยู่ระหว่างการฟื้นฟูประเทศเนี่ยเพราะฉะนั้นมันมี หลายเรื่องที่มันถือเป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนชาวไทย
ครับ
ถ้าพูดเรื่องหลักๆก็เป็นเรื่องการโครงสร้างพื้นฐาน มันก็มีการก่อสร้างตึกราบ้านช่องมีการสร้างที่อยู่อาศัยเนี่ยซึ่งตรงนี้เป็นโอกาสสำหรับผู้ประกอบการไทยใน
อืม
ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้าง
อืม
รวมไปถึงเรื่องในชีวิตประประจำวันอื่นๆด้วยเช่นเรื่องอาหาร
อื
ซึ่ง ตรงนี้ก็น่าจะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ที่ที่เป็นช่องทางที่ นักลงทุนชาวไทยน่าจะ ให้ความสนใจกับตลาดอาหารในอิรักมากขึ้นครับ
ครับ
ส่วน มาสู่คำถามเมื่อกี้คือในสภาพสังคมแล้วก็วัฒนธรรมของอิรักเนี่ย คนอิรักส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิม แล้วก็ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทางคณะเราได้ไปเยี่ยม ผู้นำทางศาสนาในเมืองนาจาฟที่อิรักด้วย ซึ่งเมืองดังกล่าวเนี่ยก็เป็น เป็นที่ตั้งของสถานที่สำคัญ ซึ่งคืออิหม่ามอาลี ทรายหรือว่าคือเป็นศาลสำหรับมุสลิมครับ ซึ่ง ตรงนี้มันเลยเห็นว่าที่อิรักเนี่ยมันมีความสำคัญด้านศาสนาโดยเฉพาะศาสนามุสลิม แล้วก็รับทราบด้วยว่าสถานที่แห่งนี้เป็นที่สักการะของชาวมุสลิม จากทั่วโลกเลยครับ
ก็ของคณะคณะที่ไปนี้เอ่อเป็นคณะแรกในรอบกี่ปีนะฮะ
อืมไม่มั่นใจตัวเลขเหมือนกันแต่คิดว่าถ้าไม่ผิดก็อาจจะประมาณอ่าประมาณสิบปีที่แล้วครับ
อืม ครับ
นับแต่มีการเยือนของ อ่า ผู้แทนจากภาครัฐภาครัฐไทยไปที่อิรักนะครับ
อืม แล้วความรู้สึกของคุณธราธรกับคุณเยาวลักษณ์พอไปถึงอิรักแล้วเนี่ยบรรยากาศมันเหมือนกับที่คิดไว้ไหมก่อนไปมีความกังวลอะไรไหมแล้วไปจริงๆแล้วมันมันเป็นเหมือนงั้นหรือเปล่านะฮะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะคือตอนก็ต้องยอมรับว่าด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะด้วย
ครับ
สถานการณ์การสู้รบระหว่าง คู่ขัดแย้งในภูมิภาคตะวันออกกลางแล้วก็โอกาสของการบานปลายของสถานการณ์ก็ยอมรับว่าก่อนเดินทางไปอะค่ะมีมีความห่วงกังวลในเรื่องของสถานการณ์ความมั่นคงในประเทศเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าพอไปถึงจริงๆแล้วเนี่ยก็พบว่า บ้านเมืองเขาเป็นปกติมากค่ะทุกคนใช้ชีวิตอย่างปกติไม่ได้มี ไม่ได้รู้สึกถึงภัยอันตรายหรือว่ามีข้อห่วงกังวลเกี่ยวกับ ความปลอดภัยเลยอะค่ะก็
อืม
ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นการเปิดโลกให้กับตัวเองเหมือนกันนะคะยอมรับว่า ประเทศนี้ก็ก็เพิ่งไปครั้งแรกเลยแล้วก็อย่างที่คุณธนาธรบอกว่าเราไม่ได้มีคณะไปเยือนมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะคะ
ครับครับ
แล้วก็เห็นได้ว่าประชาชนมีการจับจ่ายใช้สอยอะไรแล้วเราก็ได้เข้าไปร่วมงาน Baghdad International Fair ด้วยก็เห็นว่าโหคนที่แบบสนใจมาบูธของของไทยก็ค่อนข้างเยอะอะค่ะก็คิดว่ามีโอกาสแล้วก็ลู่ทางอีกมากก็
อืม ครับ
ก็อย่างที่ว่าค่ะได้ยินสิ่งที่ได้ยินมันอาจจะไม่เหมือนกับภาพที่เราไปเห็นด้วยตาตัวเองอะค่ะก็
อืม
ก็อยากจะอยากจะให้ผู้ผู้ฟังแล้วก็ผู้ชมได้ได้ลองเปิดใจกับตลาดใหม่นี้ดูค่ะ
ครับ
ขอย้อนถามนิดนึงได้ไหมครับคือจากที่น้องปินได้เล่าให้ฟังว่าไทยส่งออกข้าวเนี่ย ปีละเป็นพันล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยค่ะคือเขาทานข้าวแบบไหนกันพอมีข้อมูลนิดนึงไหมคะ
มีครับอ่าเท่าที่เคยคุยกับเหมือนนักการทูตอิรักด้วยกันนะครับ ข้าวที่คนอิรักส่วนใหญ่กิน เป็นข้าวบาสมาตีของอินเดีย
อ่า ค่ะ
แต่ว่าข้าวที่นิยมพอกันก็คือข้าวหอมมะลิของ
ครับ
อืม
ไทยเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ที่เขาชอบข้าวหอมมะลิไทยเพราะว่ามันมีกลิ่นหอมมีเนื้อสัมผัสที่ ที่ที่กินแล้วมันอร่อยอะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีข้าวที่เป็นคู่แข่งของข้าวไทยเหมือนกันคือข้าวบาสมาตีอะครับก็
อืม
อืม
จริงๆก็ถือว่าเราตีตลาดได้พอสมควรนะคะเพราะเพราะว่าประชาชนในประเทศแถบๆนั้นเนี่ยเขาทานข้าวบาสมาตีเป็นหลักถ้าเราเข้าไปได้ขนาดนี้ก็ถือว่ามีลู่ทางชัดเจนนะคะก็คือถ้า
ครับ ครับ อืม อืมครับ
นักธุรกิจท่านใดที่ฟังอยู่และสนใจก็สามารถ
อืม
ติดต่อสอบถามมาเพิ่มเติมได้นะคะ
ครับ
ก็สำหรับอิรักก็เราได้ข้อมูลพอสมควรเล่าให้ฟังคร่าวๆอะนะคะแล้วประเทศอีกประเทศหนึ่งที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ก็คืออิหร่านนะคะซึ่งน้องๆทั้งสองท่านได้ไปมารวมทั้งท่านผอเองก็เคยอยู่เคยประจำการที่อิหร่านนะคะก็ น่าจะช่วยเล่าอะไรให้ฟังได้เยอะทีนี้เราจะมาเริ่ม ในเรื่องไหนดีคะเกี่ยวกับประเทศอิหร่าน
คือของของอิหร่านเนี่ยพอพูดถึงอิหร่านใช่ไหมฮะภาพลักษณ์ของเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นมองว่าเป็นประเทศที่อยู่ภายใต้
ให้
sanction ใช่ไหมครับอยู่ใต้ความการคว่ำบาตรนะฮะทางเศรษฐกิจนะครับก็อาจจะมีความยากลำบากคราวนี้ก็
อืม
แต่เหตุผลนะฮะที่ทางกรมเลือกไปอิรักอิหร่านเนี่ยมันมันเป็นเพราะอะไรทำไมถึงถึงหมายถึงเลือกไปสองประเทศนี้
คือด้วยนโยบายของรัฐบาลยุคปัจจุบันนะคะที่เน้นการหาตลาดใหม่หาช่องทางทางธุรกิจเพื่อให้ความเป็นอยู่ของของคนในชาติเราเนี่ยแหละค่ะดีขึ้นเราก็ทางกรมเอเชียใต้เนี่ยเราก็มาเล็งดูว่าเอ๊ะตลาดไหนที่อาจจะยังไม่มีใครไปมากแล้วก็เป็นโอกาสทางธุรกิจของเรารวมถึงมี อุปสงค์ของสินค้าที่มีศักยภาพของไทย เยอะซึ่งเราก็เห็นว่าทั้งอิรักและก็อิหร่านเนี่ยค่ะมีศักยภาพ
ครับ
ด้วยจำนวนประชากรของประเทศก็คืออิรักเนี่ยมีประมาณสี่สิบกว่าล้านคนถูกไหมคะแล้วก็อิหร่านเนี่ยเกือบจะร้อยล้านคน
อืม
แล้วก็ ไทยเองก็พยายามส่งเสริมสินค้าฮาลาล แล้วก็เป็นสินค้าที่ได้รับมาตรฐานเราเองก็เป็น ประเทศผู้สังเกตการณ์ของ โอ ไอ ซี ด้วย
ครับ
หรือว่าองค์การความร่วมมืออิสลามแล้วก็เห็นว่าเราน่าจะสามารถที่จะบุกตลาดในส่วนนี้ได้นะคะ ก็ก็เลยเป็นที่มาว่าเอ่อเราอยากที่จะดำเนินโครงการไปที่อิรักกับอิหร่านซึ่งก่อนไปเองเนี่ยเราก็ได้หารือเบื้องต้นกับทางภาคเอกชนด้วยแล้วแล้วก็ได้รับ feedback ที่ดีจากทางภาคเอกชนที่สนใจอะนะคะก็เลย เป็นที่มาว่าเราได้ดำเนินโครงการแล้วก็พาภาคเอกชนที่สนใจไปร่วมโครงการกับเราด้วยค่ะคือการเดินทางครั้งนี้ค่ะเราไม่ได้ไปกันแต่ ภาครัฐเฉพาะคนในกรมของเราเองแต่ว่าก็จะมีทางภาคเอกชนเข้าร่วมโครงการด้วยซึ่งเราก็มีหนังสือส่งไปถึงสภาหอการค้าไทยแล้วก็สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเปิดเปิดรับภาคเอกชนที่สนใจเข้าร่วมโครงการค่ะโดยโดย รับผิดชอบค่าใช้จ่ายเองอะค่ะ
ครับครับ นะฮะอย่างที่คุณเยาวลักษณ์ว่าคือเป็นตลาดใหญ่นะทั้งสองประเทศนะฮะเป็นช่องทางในในการส่งเสริมตลาดของไทยที่คุณธราธรก็แตะไปแล้วว่าเรื่องของก่อสร้างนะอันนี้ที่อิรักใช่ไหมฮะ
อืม
มีอุตสาหกรรมอื่นๆไหมที่ทั้งทั้งอิรักก็ดีอิหร่านก็ดีเนี่ยที่สามารถที่จะส่งเสริมได้อย่างเป็นรูปธรรม
คืออย่างของกรณีอิหร่านเองเนี่ยจริงๆแล้วอิหร่านเนี่ยเหมือนกับเป็นเทคโนโลยีคู่ขนานกับฝั่งของตะวันตกก็ได้ค่ะอย่างเช่นอุตสาหกรรมโดรนซึ่งซึ่งอาจจะไม่ใช่ในด้านของการทหารนะคะแต่ว่าในด้านของการเกษตร หรือว่า ทาง entertainment ธุรกิจเกี่ยวกับการบันเทิงเนี่ยค่ะเขาก็มีการดำเนิน การใช้เทคโนโลยีในด้านนี้เหมือนกันแล้วก็ที่สำคัญก็คือตามที่ได้เรียนไปก็คือพวกสินค้าอุปโภคบริโภค
ครับ
ซึ่งตรงนี้ค่ะก็เป็นเป็นสินค้าที่มีศักยภาพที่น่าจะส่งเสริมความร่วมมือระหว่างกันได้ ซึ่งในระหว่างการดำเนินโครงการนะคะก็ก็เป็นที่น่ายินดีว่าภาคเอกชนไทยเนี่ยก็สนใจที่จะสั่งซื้อสินค้าประเภทเหล่านี้ค่ะมาที่ประเทศไทยแล้วด้วยเหมือนกันแล้วฝ่ายอิหร่านก็ตอบรับแล้วแล้วก็คาดว่าน่าจะมีการหารือในรายละเอียดเพิ่มเติมต่อไปอะค่ะก็ถือว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าการค้าแล้วก็การลงทุนระหว่างกันนะคะ
ครับ
ครับอยากขอเสริมคุณเยาวลักษณ์ด้วยมีอีกอ่าหนึ่งสาขาหนึ่งที่ที่เป็นศักยภาพที่ที่ที่ไทยน่าจะใช้ประโยชน์จากอิรักและอิหร่านนั่นคืออ่าสาขาเกี่ยวกับการส่งออกชิ้นส่วนยานยนต์ครับเพราะว่าทั้งสองประเทศนี้ก็มีการ อ่า มีพูดง่ายๆคือมีคนใช้รถขับรถเยอะแล้วมันต้องมีการ อ่าซ่อมแซมดูแลรถ
อืม
ทีนี้ถ้ามี ช่องทางที่ประเทศไทยจะสามารถส่งออก ชิ้นส่วนยานยนต์เพื่อที่ คนชาติของทั้งสองประเทศเนี่ยจะเอาไปซ่อมรถของพวกเขาได้ก็ดีเนี่ยมันก็จะเป็นโอกาสสำหรับประเทศไทย
อืม
เพราะมันก็เพราะประเทศไทยก็มีจุดแข็งอันหนึ่งก็คือเป็นฐานการผลิตแล้วก็ส่งออก รถยนต์
ครับ
ด้วยอยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกภาคส่วนหนึ่งที่ที่ ที่เป็นภาคส่วนที่มีศักยภาพในการทำการตลาดระหว่างไทยกับอิรักแล้วก็อิหร่านด้วยครับ
เอ่อคุณนริสาเวลาเราพูดถึงตะวันออกกลางเนี่ยเราก็นึกถึงการท่องเที่ยวเนาะ
ใช่ค่ะ
นักท่องเที่ยวตะวันออกกลางมาเมืองไทยเยอะมาก ของทางอิรักอิหร่านมีศักยภาพด้วยไหมครับเรื่องสาขาการท่องเที่ยว
อ่าขอขอเริ่มจากอิรักก่อนดีกว่าเพราะว่า
ครับ
อืมประเด็นหนึ่งที่ที่เหมือนเป็น อุปสรรคก็ว่าได้คือเรื่องการขอวีซ่าโดยปัจจุบันเนี่ยคนอิรักทุกคนเนี่ยเวลาที่เขาจะเข้าประเทศไทยเขาก็ยังต้องขอ วีซ่าอยู่ ซึ่งการขอวีซ่าก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งแล้วมันจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
อืม
แต่ว่าโดยตัวเลขปัจจุบันเนี่ยที่อ่า ที่เพิ่งสืบค้นก็คือประมาณประมาณ สามหมื่นกว่าคนนะครับ ครับก็ถือว่าเยอะอยู่แต่ว่าอ่าถ้ามันสามารถแก้ตัวปมปัญหาเรื่องวีซ่าได้เนี่ยมันก็น่าจะมีคน อิรักมาเที่ยวมากขึ้นเพราะว่าจากที่จากที่คณะไทยไปเนี่ยเราก็ได้รับข้อมูลว่าคนอิรัก หลายๆคนเนี่ยก็ยังก็อยากที่มาเที่ยวประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างที่คุณเยาวลักษณ์ได้พูดเรื่องงาน Baghdad International Fair เนี่ยที่บูธที่สถานทูตที่อ่า อัมมานไปเปิดเนี่ยได้รับความสนใจจากคนอิรักค่อนข้างมาก ซึ่ง ก็น่าจะ <laughs> ยิ่งสะท้อนให้เห็นว่าก็มีคนอิรักอีกหลายๆคนที่อยากมาเที่ยวกับมาเที่ยวประเทศไทยครับ
จริงๆสามหมื่นคนต่อปีนี่ถือว่าเยอะมากนะคะแต่ไม่แน่ใจว่าการแก้ปัญหา สิ่ง ช่วยคนอิรักเดินทางเข้าไทยได้ง่ายขึ้นนี่ จะเป็นการเปิดสถานทูตไทยที่อิรักไหมคะอีกครั้งหนึ่งไหม ไม่แน่ใจว่าเรามีแนวโน้มที่จะกลับมามีสถานทูตอีกไหมคะ
อืม อ่าก็ถือเป็น ข้อพิจารณาอันหนึ่งที่จะนำไปสู่การเปิดสถานทูต แต่ว่าโดยหลักการการเปิดสถานทูตเนี่ยมันก็ ไม่ได้คำนึงถึงแค่จำนวนนักท่องเที่ยวอย่างเดียวครับ อ่าทราบว่าในหลักการก็คงมีอีกหลายปัจจัย ที่จะต้อง คิดให้รอบคอบแล้วก็ใช้ อ่า การเปิดสถานทูตมันก็ต้องมีการใช้ทรัพยากรแล้วก็ใช้งบประมาณเพราะฉะนั้น ลำพังแค่นักท่องเที่ยวอยากมาเที่ยวอาจจะไม่พอ
ค่ะ
อาจจะต้องดูว่ามี ประเทศอื่นหรือเปล่าที่อยากมาเปิดสถานทูตนอกเหนือจากอิรักแล้วก็ต้องชั่งน้ำหนักดู
ค่ะ
สำหรับเคสของอิรักก็ อ่ามีความเป็นไปได้แต่ก็ยังไม่ก็ยังยืนยันไม่ได้อีกเช่นกันว่าจะมีการเปิดสถานทูตในท้ายที่สุดหรือเปล่า
ค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยว
ครับนิดครับ
ค่ะ
แล้วสำหรับอิหร่านล่ะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวขอกล่าวเสริมของคุณธาดาธรนิดนึงค่ะคือคิดว่ามันเป็นอาจจะเป็นกระบวนการระยะยาวอะค่ะ
อ่าเสริม ค่ะ
อืม
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เราก็ ให้อิรักอยู่ใน pipeline ของของการเปิด
อืม
อืม
สถานทูตของเราค่ะแต่ว่าอาจจะใช้ระยะเวลาสักนิดนึงด้วยกระบวนการที่ค่อนข้างนานแต่ว่าด้วยความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็จำนวนตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้นก็คาดว่าน่าจะมีการพิจารณาในเชิงบวกแต่จะใช้เวลานิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะในส่วนของอิหร่านก็คือเป็นที่ทราบกันนะคะเราไทยกับอิหร่านเนี่ยมีความสัมพันธ์มายาวนานตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยากับอาณาจักรวรรดิเปอร์เซียนะคะแล้วก็ด้วยความที่อิหร่านเองจริงมันก็คือจักรวรรดิเปอร์เซียเก่ามีสถานที่วัฒนธรรมมากมายมีเป็นสถานที่สำคัญของคนมุสลิมที่นับถือนิกายชีอะห์ ก็เลยทำให้มีคนไทยที่โดยเฉพาะคนไทยมุสลิมที่นับถือนิกายชีอะห์เนี่ยเดินทางมาอิหร่าน อยู่เพื่อสักการะสถานที่สำคัญนะคะในอิหร่านสำหรับในไทยเองเนี่ยก็ทราบว่าคนอิหร่านนิยมไปท่องเที่ยวที่ประเทศไทยมากนะคะแต่ก่อนเนี่ยช่วงก่อนโควิดเนี่ยมี flight บินตรง ทุกวันเลยนะคะแต่ทราบว่าพอภายหลังโควิดก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนจำนวนเที่ยวบินไปแต่ว่าก็ก็สะท้อนว่าคนอิหร่านจริงๆแล้วชอบมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยมากแล้วก็ทราบว่าเขาชอบคนไทยด้วยอัธยาศัยของเรา สถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ความเป็นมิตรของคนไทยนะคะก็ถือคิดว่ามีโอกาสของการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างกันมากแล้วก็ในโอกาสที่ปีหน้านะคะจะครบรอบเจ็ดสิบปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันนะคะทางกระทรวงการต่างประเทศก็กำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาการดำเนินโครงการในด้านวัฒนธรรม เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างกันในด้านนี้นะคะโดยเฉพาะเป็นความสัมพันธ์ในในระดับประชาชนกับประชาชนด้วยค่ะ
ครับ
โดยรูปแบบของโครงการก็อาจจะเป็นการนำคณะ นักแสดงทางวัฒนธรรมจากทางอิหร่านมาแสดงที่ไทยหรืออาจจะเป็นจากไทยไปแสดงที่อิหร่านซึ่งในไทยเองก็มีสถานที่ทางวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับอิหร่านด้วยซึ่งก็อยู่ระหว่างการพิจารณาค่ะแต่ว่าก็ ในในโอกาสข้างหน้าก็น่าจะมีโครงการอะไรลักษณะนี้ค่ะเพื่อก็สะท้อนให้เห็นว่า ความสัมพันธ์ทางด้านประชาชนกับประชาชนระหว่างกันมีมาอย่างยาวนานแล้วก็เป็นไปโดยอย่างแน่นแฟ้นนะคะ
อืม ครับ แล้วจากเอ่อการเยือนครั้งนี้นะครับที่ก็ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จอย่างดีนะฮะ เอ่อ เราจะทำอย่างไรต่อไปนะครับในการที่จะส่งเสริมความสัมพันธ์ตรงนี้ด้านด้านเศรษฐกิจก็ดีนะฮะด้านการเมืองก็ดีแผนการที่ที่ทางกองได้เตรียมไว้มีอะไรบ้างนะครับ
อ่า จากจากอิรักก่อนก็ได้ค่ะ
เอ่อ
มีเยอะหลายอย่างจนไม่รู้ว่า
เริ่มจาก
หลายอย่าง
จะไม่รู้จะเริ่มจาก
จะเริ่มตรงไหน
คือคืองั้นเดี๋ยวขออนุญาตเรียนในภาพรวมก่อนก็ได้ค่ะคือหลังจากที่ดำเนินโครงการเสร็จสิ้นแล้วนะคะเราก็ได้มีการรายงานผลไปเพื่อทางให้ให้ผู้ใหญ่พิจารณาในระดับนโยบายซึ่งทางก็เป็นที่น่ายินดีว่าทาง
ไหน
ท่านระดับท่านรัฐมนตรีหรือว่าท่าน ผู้ช่วยรัฐมนตรีท่านเห็นพ้องถึงความสำคัญของอิรักแล้วก็อิหร่าน
ครับ
ในเบื้องต้นเราก็จะมีการจัดทำ roadmap ของการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับอิรักซึ่งตามที่พี่แบทแจ้งมาในเรื่องของการจัดสถานทูตอะไรคิดว่าน่าจะอยู่ใน pipeline นี้เหมือนกันแต่อาจจะเป็นแผนระยะยาวนะคะแต่ว่าระยะสั้นเนี่ย ตามที่ผอ.พยายามผลักดันอยู่ก็อาจจะมีการจัด สัมมนา โครงการเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ทางด้านการค้าและการลงทุนเป็นเสมือนเหมือน โครงการหลัง การจัดสัมมนาเพื่อรับ feedback หลังการดำเนินโครงการนะคะแล้วก็นำองค์ความรู้แล้วก็การ contact หรือว่า connection ที่ได้รับมาจากการไปเยือนครั้งเนี้ย ส่งมอบให้กับภาคเอกชนไทยที่สนใจให้ได้มากที่สุดนะคะ
ครับ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นแผนเบื้องต้นในระยะสั้นนะคะแล้วจากนั้นก็ทราบว่าจะมีการประชุมที่เกี่ยวข้องในกรอบต่างๆของอิรักอาจจะให้คุณธราธรกล่าวเสริมค่ะ
อืม
ครับอ่าสำหรับกรอบการประชุมที่เกี่ยวข้องนะครับ อันแรกที่ ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องเห็นชอบเห็นพ้องในหลักการด้วยกันก็คือกรอบการประชุมปรึกษาหารือทางการเมือง political consultation ไทยอิรักนะครับ ซึ่งการกรอบการประชุมเนี่ยอยู่ระหว่างการประสานรายละเอียดอยู่
ครับ
ว่าครั้งแรกจะจัดที่ไหน จะมีเนื้อหาเป็นอย่างไร แต่ว่ากรอบการกรอบการประชุมนี้อยู่ในระดับอธิบดี อันนี้เป็น milestone ที่น่าจะต้องจับตาดูต่อไป แล้วก็มีอีกกรอบหลักกรอบหนึ่ง ซึ่งคือ Joint Trade Committee ไทยอิรัก ซึ่งเป็นกรอบที่ประธานรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ แล้วก็รัฐมนตรีกระทรวงการค้าของอิรักเนี่ยเป็นประธานร่วม ซึ่งล่าสุดที่ประสานกับฝ่ายอิรักอย่างใกล้ชิดเนี่ยก็คาดว่าจะจัดในช่วงเดือนพฤษภาคมหรือว่าเดือนมิถุนายน แต่ว่าวันเวลาที่แน่ชัดก็อยู่ระหว่างการประสานระหว่างทั้งสองฝ่ายต่อไป นี่ก็จะเป็นสองกรอบหลักๆที่อยู่ระหว่างการผลักดันให้เกิดขึ้น แล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นสองกรอบที่ขับเคลื่อนความสัมพันธ์ระหว่างไทยอิรักให้ใกล้ชิดให้สมกับ ความตั้งใจที่จะฟื้นฟูให้ทั้งสองประเทศเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นต่อไปครับ
ครับ
ก็วันนี้ท่านผู้ฟังก็คงได้รับความรู้กันมากมายนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเวลาเราพูดถึงประเทศอิรักนะคะ เราก็นึกไม่ออกเลยว่ามันจะมีความเป็นประเทศยังไงหลังจากที่ผ่านสงครามมาอย่างโชกโชนนะคะ แล้วก็อิหร่านเองก็เหมือนกัน ซึ่งเป็นประเทศที่ถูกคว่ำบาตรมาโดยตลอด แต่ก็ยังมีศักยภาพทางเศรษฐกิจนะคะ ก็จริงๆแล้วทั้งสามท่านเนี่ยก็ไปเดินทางไป <laughs> ทั้งอิรักและอิหร่านรวมทั้งผอ.ของเราด้วยนะคะ จริงๆ และบวกกับว่าท่านผอ.เราเนี่ยมีประสบการณ์คือประจำการที่อิหร่าน ในโอกาสหน้าเนี่ยถ้ามีโอกาสอีกเนี่ยท่านผอ.ก็อาจจะมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมได้อีกนะคะ เกี่ยวกับอิหร่านว่ามันมีอะไรอีกบ้าง ก็เป็นประเทศทั้งสองประเทศเป็นประเทศที่น่าสนใจอะนะคะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านผอ.ผู้ดำเนินรายการร่วมในวันนี้นะคะ แล้วก็น้องเยาวลักษณ์ น้องส้มโอนะคะ แล้วก็น้องธดาธรก็คือน้องตินนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดได้รับฟังหรือได้ดูรายการเราแล้วเนี่ยสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาที่กองตะวันออกกลางเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ เราสามารถให้คำแนะนำว่าเราจะสำหรับผู้ที่สนใจจะติดต่อใครได้ หรือจะต้องติดต่อหน่วยงานไหนนะคะ ก็สำหรับวันนี้ทุกท่านก็ได้รับข้อมูลประวัติศาสตร์ โอกาสและลู่ทางนะคะ ในการดำเนินความสัมพันธ์กับทั้งสองประเทศนี้ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังนะคะ แล้วก็ขอให้ติดตามรายการของเราต่อไปนะคะ รายการทรายจรดฟ้า ซะฮาราสู่หิมาลัย สารพันเรื่องน่ารู้จากเอเชียใต้ เอเชียกลาง ตะวันออกกลาง และแอฟริกาค่ะ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ